สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราสิพาไปย่างป่าพี่น้องข่อยบ่ได้หนาวปานใดเด้นี่ ปกติธรรมดา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิวบรรยากาศวิวกันเลยมันคนข้างหลัง ตึง
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
โอ้โห ทะเลสวยมาก โอ้โห พี่น้อง ทะเลสวยมากค่ะ โอ้โห บรรยากาศทะเลเราสวยมาก ติล่ะ
สี่สิบ
ไหนอ่ะ
กลับไปแล้วเหรอ
ค่ะ บรรยากาศป่า ทะเล ในน้ำมีปลา ในนามีปะวิ <laughs> ที่ละพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศ อันนั้นเป็นเป็นสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำนะคะ
ลุงอ่ะ
ไปยุยแลนด์ อันนี้คือนางแบบปะเด้ยเท่บ่พี่น้องเบอร์เตอร์ว่าแม่นจารุณี
ป้ายรถเมล์
<laughs> ว่าแม่นจารุณีเพิ่นน่ะเบอร์เตอร์
ดารุณีดารุณีไหน
คักแท้คักแท้
ก็น้องจอมนั่นเล็กอ่ะ
เฮ้ยสวยมาก
หนึ่งสองสาม กระโดดแม่ กระโดดอะไร เฮ้ย จบยังเนี่ย
มันเป็นวิดีโอ
โอ้ยดอก
อันนี้คือ อันนี้คือพวกเขามาถ่ายรูปกันชายทะเลพี่น้อง ที่ละหิมะ
ปลาเสื้อ
เฮ้ยเสื้อเสื้อปะวิอุ่นนะพูดถึงอ่ะ อุ่นนะเนี่ย นี่ไม่ได้ใส่ยักษ์นะ ว้าว สวยพี่น้องอันนี้ เป็นน้ำทะเลนะคะ แล้วก็เป็น หิมะ อันนี้ก็เป็นปลาชายเลนที่เราจะต้องมาย่างกันนะ เห็นนะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขออนุญาตใส่เสื้อก่อนนะคะ เดี๋ยวสิทายเบิ่งมันนี่ทะเล พามาเที่ยวทะเล ทะเลน้ำแข็งพี่น้อง หิมะเห็นบ่ตกตกปกติมันก็เป็นทรายทะเลเฮาเพราะปกติแหละ นะ
เธอถ่ายให้ฉันหน่อยดิ
ได้ได้มา
ถ่ายตรงที่ฉันนั่งกับสโนว์อ่ะ
นี่ใช่ละพี่น้อง หินหินอ่ะ หินมันเป็นหิมะอ่ะ มันเกาะตัวเป็นหิมะเลยเห็นไหม คือแบบหนาวติดลบ ติดลบหกนะคะพี่น้องติล่ะ หนาวติดลบหกอ่ะ <laughs> เห็นไหม มันมันเป็นอันหิมะน่ะ ฮะ คักหลายนางแบบนางแบบกับนายแบบพี่น้องโอ้ย นางแบบรุ่นไหนเนาะนี่เนาะ นางแบบแล้วนะครับไอ้นั่นไม่ใช่ก้อนหินนะครับพี่น้องนางแบบ
มามามา
นึกถึงนึกถึงนึกถึงไอ้หมาน้อยอะพาลาด
Pas nu på.
พาลาดจะอีกพาลาด
ถามไอ้รอนนั่นแหละ ถามไอ้รอน
Men herfra er I faktisk sorte, I ikke som jeg heller.
ไปยืนเพิ่งเสาพี่น้อง ไปยืนเพิ่งเสา
ย้อนแสง ไปเอาตรงนู้นก็ได้ข้าวหินมีเยอะแยะมากมาย
อืมฝั่งนู้นไง
อย่าทอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนเฮีย
Ja, men, men jeg vil vise altså, hvorhen
Nå,
de er.
Så du tager op natur.
Ja.
ไปได้ไปได้นี่ไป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 
สู้คนนั้นไม่ได้เลยนะ
Husk at smile.
ขา
Ja, det var så lidt.
หาย
แล้วลง
อันนี้ปลาเห็นไหม
เอาดิเอาดิมันมันไม่ไกล ตรงนี้
Hvad siger du, Lung? Ja, fordi vi vil gerne spørge dig, hvor du er hen.
Nå, men der, der var vi lige i gang med at blive fotograferet.
Nej. อันนั้นอันนั้นเป็นเป็นโรงแรมพี่น้อง
Er det I har været og hjem, eller?
โรงแรม ไปไปไปนี่ไปนี่มามา Come come we go tour we go tour.
คนมามากันเป็นมากันเป็น
ได้เวลาเราจะถ่าย นี่คนแก่คนแก่มาเที่ยวกันพี่น้องเห็นนะ อันนี้ มันเป็นหิมะมันเป็นหิมะหมดเลยเนี่ย เป็นหิมะหมดเลยเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้อันนี้ เดี๋ยวบัดนี้ก็ได้เวลากลับด้วยบัดนี้ได้เวลาย่างกลับพี่น้อง แดดแดดแดดดีมีแดดค่ะแต่ว่าหิมะ นี่ขาวๆนี่หิมะเต็มเลยเพราะอันนี้มันเป็นชายทะเลที่ว่าหม่องที่เขามาอัน หม่องที่เขามาเล่นน้ำทะเลกันตอนซัมเมอร์เนาะ ตอนนี้มันก็เป็นหิมะเดี๋ยวจะให้ดู
Skal I gå opad?
โอ้ยลุง
มันมันละลายมันละลายหมดแล้ว ถ่ายภาพให้ป้าจอมดูโอ้โหสูงเลย
อันนี้คือหมู่คณะเรานะคะนะย่างไปข้างล่างเห็นนะ โอ้ยพี่น้อง <laughs> ข่อยบ่ได้หนาวปานใดเด้ ข่อยบ่หนาวปานใดเด้พี่น้อง มันแต่มันเย็น <laughs> นี่ ป๊าดอยู่กลางอากาศอยู่กลางหิมะพี่น้องมือมือข่อยเย็นเบิดเนี่ย ขนาดข่อยใส่ถุงมือได้เนี่ยยังบ่ทออยู่ เห็นไหมเหมือนนาเกลือเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็เป็นตอเห็ดเฮาพี่น้องเห็นบ่ ตอไม้ตอเห็ดเฮาเด้นั่นน่ะ ป่าเห็ดเฮาพี่น้อง ตอนนี้ป่าเห็ดเฮามันก็เป็นเอ่อ อันนี้ไปเบิดล่ะหิมะ เห็นไหม สวยนะพี่น้อง สวยแต่ว่า สวยแต่ว่าหนาว ที่ล่ะ อันนี้ก็อันต้นไม้ ไม่ได้ตายนะคะน่ะ เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาอีกพี่น้อง อะไรนะเล่าใหม่สิคะประวัติต้นนี้คืออะไรนะ
นู่นไปนู่นไปไปถ่ายรีบๆไปถ่ายเดี๋ยวมันจะจะละลายก่อน
อ่ะอ่ะลุง มึงแล้วพี่น้องมึงมึง เพิ่นบ่ได้ <laughs> เพิ่นสิลื่นนะ เพิ่นสิลื่นไหล เป็นแต่เอาอันแนวมาเล่นตัวละเนาะนี่ ปวิน่าจะเอาอะไรมาเล่นเนาะ เออ มันต้องย่างกาวสิพี่น้องเพราะว่าหิมะเดี๋ยวมันมึนนะ มันต้องย่างเฉลียงเฉลียงออกสิ นี่ล่ะ นี่สวย อันนี้ก็คือในป่าของเรา เห็นนะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.